จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อคุณสามารถย้อนเวลาไปแก้ไขเรื่องราวในอดีตได้ หนังเปิดเรื่องมาที่ในปี สองพันสาม เมื่อวันที่ สิบแปด เมษายน ได้มีเด็กสาวที่ชื่อว่าซัมเมอร์ เธอถูกคนร้ายโรคจิตฆาตกรรมในงานสังสรรค์ของโรงเรียน แล้วเธอก็เป็นเหยื่อรายที่สี่ของไอ้ฆาตกรต่อเนื่องคนนี้ และตั้งแต่นั้นมาก็ยังไม่มีใครสามารถจับตัวคนร้ายได้เลยจนกระทั่งเรื่องราวผ่านมา ยี่สิบ ปีนะครับ ในปี สองพันยี่สิบสี่ เธอคนนี้มีชื่อว่าลูซี่ เธอเองเนี่ยก็เป็นเด็กสาวม.ปลายที่ใช้ชีวิตเหมือนคนธรรมดาทั่วไป จนกระทั่งความเปลี่ยนแปลงของชีวิตของเธอมันก็ได้เริ่มขึ้น ในวันที่เธอกับพ่อแม่ได้ไปรำลึกถึงพี่สาวที่ถูกไอ้ฆาตกรฆ่าตายเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อน นั่นก็คือเด็กสาวซัมเมอร์นั่นเอง และเธอก็ทำแบบนี้เป็นเรื่องธรรมดาอยู่ทุกๆปีอยู่แล้ว แต่วันนี้มันไม่เหมือนทุกปีนะครับ ลูซี่เธอได้เดินไปเจอเหมือนเครื่องย้อนเวลา ที่ได้มีคนเอามาแอบซ่อนเอาไว้อยู่ในโกดังร้าง เครื่องนี้ได้ถูกตั้งโปรแกรมเอาไว้ในวันที่ สิบหก เมษายน ปี สองพันสาม เธอเนี่ยก็ดันมือบอลแล้วก็เผลอไปกดปุ่มสตาร์ทเข้า เครื่องมันจึงเริ่มทำงานแล้วก็ย้อนเวลาให้ตัวของเธอนั้น กลับไปในวันที่ สิบหก เมษายน สองพันสาม นั่นเอง หลังจากที่เครื่องย้อนเวลาได้ทำงานอย่างที่ตั้งโปรแกรมเอาไว้ ลูซี่เธอยังไม่รู้ตัวนะครับ ว่าตอนนี้นั้นเธอได้ย้อนอดีตกลับมาในปี สองพันสาม แล้ว เธอได้รีบเดินออกจากโกดังแล้วก็ไปหาพ่อแม่ของเธอ แต่เธอกลับไม่เจอใครเลย และสิ่งแวดล้อมรอบข้างมันก็เปลี่ยนไป ลูซี่ได้พยายามวิ่งไปเรื่อยๆเพราะความตกใจ จนกระทั่งเธอก็ได้ไปเห็นป้ายข้างทางว่า นี่มันคือปี สองพันสาม นี่คือเรื่องจริงเหรอนี่ เราสามารถย้อนเวลากลับมาได้ด้วยเหรอ หรือว่าเราก็แค่ฝันไป โดยความสงสัยว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงหรือไม่ ลูซี่ได้วิ่งเข้าไปที่โรงเรียนที่เธอเคยเรียนในปี สองพันยี่สิบสี่ และเธอก็ได้เห็นว่าทุกอย่างเปลี่ยนไปจริงๆ แต่สิ่งที่มันน่าอัศจรรย์กว่านั้นก็คือ เธอได้เห็นพี่สาวของเธอที่ถูกฆ่าตายเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อนอีกด้วยเธอวิ่งเข้าไปในห้องของอาจารย์คนหนึ่งนะครับ ตอนปัจจุบันที่เคยสอนเธอ แต่ตอนนี้อาจารย์คนนี้คงไม่รู้จักเธอ เพราะในปี สองพันสาม เธอยังไม่เกิดนั่นเอง นายคนนี้เป็นลูกศิษย์ของอาจารย์คนนี้นะครับ เขามีชื่อว่าควิน เขาค่อนข้างที่จะเก่งและก็รู้เรื่องเกี่ยวกับเครื่องย้อนเวลา เขาได้บอกว่าการย้อนเวลานั้นสามารถทำได้ แต่มันจะไปทำให้เรื่องราวของอนาคตเปลี่ยนไป ถ้าเราไปเปลี่ยนเรื่องราวของในอดีต และทุกๆอย่างในอนาคตก็จะส่งผลไปด้วย และมันอาจจะผิดเพี้ยนได้ลูซี่บอกกับนายควินว่าเธอมาจากอนาคตในปี สองพันยี่สิบสี่ แรกๆเขาก็ไม่เชื่อเธอนะครับ เพราะว่าเครื่องย้อนเวลานั้น มันก็เป็นแค่ทฤษฎีเท่านั้น และยังไม่มีใครสามารถประดิษฐ์มันขึ้นมาได้เลยจริงๆ ลูซี่เอามือถือที่เป็นเทคโนโลยีในปี สองพันยี่สิบสี่ มาให้กับเขาดู ว่าเธอนั้นย้อนเวลามาจริงๆ จนมันทำให้เขาต้องเชื่อในสิ่งที่เธอได้บอก ลูซี่ได้พานายควินมาเจอเครื่องย้อนเวลาที่โกดัง เพื่อเป็นการการันตีว่าเธอนั้นพูดเรื่องจริงนะครับพวกเขาทั้งสองคนช่วยกันยกของพวกนี้กลับไปที่ห้องนายควิน เพื่อที่จะเอาไปศึกษาต่อ ลูซี่ได้บอกกับนายควินว่า เธอนั้นอยากจะแก้ไขเรื่องราวในอดีตเกี่ยวกับเรื่องการตายของคนทั้งสี่ ที่ถูกไอ้ฆาตกรต่อเนื่องฆ่าตาย ไหนๆก็ย้อนเวลามาได้แล้วก็แก้ไขไปเลย พี่สาวของเธอและคนอื่นๆจะได้ไม่ต้องถูกฆ่า ถ้าพวกเราไปบอกกับเขาได้ทัน แต่ทว่านายควินนั้นก็พยายามห้ามเธอนะครับ และก็ไม่อยากให้เธอไปแก้ไขอะไรทั้งนั้น มิฉะนั้นเรื่องราวของอนาคตมันอาจจะผิดเพี้ยน แต่สุดท้ายนายควินก็ต้องยอม เพราะเขาก็ไม่อยากให้เพื่อนของเขาต้องมาตาย นายควินพาลูซี่มาถึงที่บ้านของซัมเมอร์นะครับ เพื่อมาเอาบัตรเจ้าหน้าที่ของบริษัทที่พ่อของเธอได้ทำงาน แต่จริงๆแล้วบ้านหลังนี้มันก็คือบ้านของเธอเมื่ออนาคตนั่นเอง และสองคนนี้ก็คือพ่อแม่จริงๆของเธอในอนาคต แต่ตอนนี้เขายังไม่รู้จักเธอ เพราะตอนนี้เธอยังไม่เกิด ซัมเมอร์ได้พูดคุยกับลูซี่นะครับ ว่าทั้งสองคนพูดคุยกันอย่างสนิทสนม แต่ซัมเมอร์นั้นไม่รู้เลยว่า นี่คือน้องสาวของเธอจากอนาคต ลูซี่มีความสุขที่ได้อยู่กับพี่สาว ถึงแม้ว่าในอนาคตคนทั้งสองจะไม่เคยเจอหน้ากันเลยก็ตาม เพราะว่าซัมเมอร์นั้นตายก่อนที่เธอจะเกิดนั่นเอง ลูซี่นั้นก็พยายามถามว่าวันนี้วันที่เท่าไหร่ ซัมเมอร์ก็ได้บอกนะครับว่าวันนี้วันที่สิบหก เธอจึงนึกขึ้นได้ว่า วันนี้ก็คือวันตายของเพื่อนซัมเมอร์ และพวกเขาก็คือรายที่หนึ่งและรายที่สอง ลูซี่วิ่งไปที่ห้างเพื่อไปหยุดไอ้ฆาตกรเพื่อไม่ให้ฆ่าใคร แต่ตอนที่เธอไปถึงนั้น ทุกอย่างมันก็สายเกินไป เพราะว่าเธอนั้นไปไม่ทัน แล้วก็ไม่สามารถช่วยเหลือเหยื่อคนที่หนึ่งและก็ที่สองได้ ลูซี่เสียใจเป็นอย่างมาก เพราะก็อุตส่าห์ย้อนเวลามาแล้วก็ยังช่วยใครไม่ได้อีก นายควินเนี่ยก็พยายามที่จะปลอบใจเธอนะครับ เพราะเรื่องนี้ยังไงมันก็ต้องเกิดขึ้นอยู่แล้ว ลูซี่แอบเข้าไปในบ้านของตัวเองในอดีต เพื่อไปเอาบัตรพนักงานของพ่อ เพื่อที่จะเอาสิ่งของบางอย่างจากบริษัทที่เขาทำงาน ลูซี่บอกกับซัมเมอร์ว่าเธอนั้นมาจากอนาคตแล้วก็เป็นน้องสาวของเธอ แต่เวลานี้ในปี สองพันสาม เธอนั้นยังไม่เกิดและซัมเมอร์ก็ตายก่อนที่เธอจะเกิดอีกด้วย แรกๆซัมเมอร์เนี่ยก็ไม่เชื่อเธอนะครับ เพราะมันก็เป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว แต่เธอเนี่ยก็ปะติดปะต่อเรื่องราวในสิ่งที่ลูซี่ได้บอก และเธอก็เริ่มเชื่อจริงๆ ภาพตัดมาที่บ้านของนายควินนะครับ คนทั้งสองช่วยกันซ่อมเครื่องย้อนเวลา เพื่อที่จะทำให้เธอนั้นกลับบ้านไปในปี สองพันยี่สิบสี่ จนกระทั่งซัมเมอร์ได้มาที่นี่และเธอก็ถามนายควินว่านายเชื่อเรื่องนี้ด้วยหรือไม่ นายควินก็บอกนะครับว่ามันอาจจะเป็นไปได้ ซัมเมอร์ได้ถามลูซี่นะครับว่าใครจะเป็นเหยื่อรายต่อไป เธอก็บอกนะครับว่าคืนนี้จะเป็นเหยื่อรายที่สาม มันก็คือเพื่อนของซัมเมอร์ที่มีชื่อว่าเอมี่ จะถูกฆ่าตายในพิพิธภัณฑ์เรือ คนทั้งสามรีบไปที่พิพิธภัณฑ์อย่างไวเพื่อไปแก้ไขและก็หยุดยั้งไอ้ฆาตกร พอพวกเขาได้ไปถึง มันก็เป็นจริงอย่างที่ลูซี่ได้บอก ไอ้ฆาตกรมันมาจริงๆ และมันก็กำลังจะฆ่าเอมี่ ซัมเมอร์แล้วก็เพื่อนๆสามารถช่วยเอมี่เอาไว้ได้ทัน แล้วก็รีบหนีกลับมาบ้านได้สำเร็จ แต่ทว่าเรื่องนี้มันยังไม่จบนะครับ เพราะเหยื่อรายต่อไปมันก็คือซัมเมอร์ เช้าวันรุ่งขึ้นลูซี่ได้ไปหาควินที่บ้าน เธอได้ไปเห็นจดหมายสารภาพรักของนายควินที่กำลังเขียนให้กับซัมเมอร์ ลูซี่พยายามถามนายควินว่า นี่นายแอบชอบซัมเมอร์อยู่หรือเปล่า นายบอกเธอหรือยัง ส่วนนายควินนั้นก็พยายามที่จะบ่ายเบี่ยงแล้วก็ไม่ตอบคำถามลูซี่ได้ตัดสินใจเข้าไปบอกกับซัมเมอร์ในการตายของซัมเมอร์คืนนี้ เธอได้บอกว่าเราสองคนนั้นมีดวงสมพงษ์กัน ถ้าซัมเมอร์ตายลูซี่ก็จะได้เกิด แต่ถ้าซัมเมอร์ไม่ตาย เธอก็จะไม่มีวันได้เกิดมา เพราะว่าพ่อกับแม่ไม่เคยอยากที่จะมีลูกคนที่สองอยู่แล้ว แต่ที่พวกเขาต้องมีเธอก็เป็นว่าพวกเขาเสียซัมเมอร์ไป มันก็เลยคล้ายตัวตายตัวแทนนั่นเอง แต่สุดท้ายลูซี่ก็เลือกที่จะช่วยซัมเมอร์เอาไว้นะครับเพราะเธอนั้นไม่อยากจะเห็นแก่ตัว อีกอย่างพ่อกับแม่ก็ไม่ได้อยากมีเธอเอาไว้ตั้งแต่ตอนแรกแล้วอีกด้วย และแล้วค่ำคืนแห่งการฆ่าก็มาถึง ลูซี่กับนายควินไปที่บริษัทเพื่อที่จะไปขโมยพลังงานเครื่องย้อนเวลา และพวกเขาทั้งสองนั้นก็ได้เห็นว่ามีคนขโมยไปก่อนหน้านี้อยู่แล้ว คนที่ขโมยไปมันก็คือไอ้ฆาตกรนั่นเอง สรุปแล้วไอ้ฆาตกรนั้นมันก็มาจากอนาคตเหมือนกัน ภาพตัดมาที่ซัมเมอร์นะครับ เธอไปงานของโรงเรียนแล้ววันนี้เธอก็รู้อยู่แล้วว่าเธอจะต้องถูกฆ่า เธอพยายามหลอกล่อไอ้ฆาตกรและก็จะได้เก็บมันก่อนก่อนที่มันจะฆ่าเรา พวกเขาทั้งสามนั้นสามารถจัดการไอ้ฆาตกรได้ จนพวกเขาได้รู้ว่าที่จริงแล้วไอ้ฆาตกรมันก็คือนายควินที่ย้อนเวลามานั่นเอง และตอนนี้มันก็มีนายควินอยู่ถึงสองคน อีกคนในโลก สองพันสาม นิสัยดีและก็คอยช่วยเหลือ ส่วนอีกคนในปี สองพันยี่สิบสี่ คือคนที่โหดเหี้ยมและก็เก็บกด นายควินในโลกปัจจุบันไม่อยากจะเชื่อเลยว่าโลกอนาคตเขานั้นจะมีนิสัยแบบนี้ นายควินที่อยู่ในโลกอนาคตได้บอกว่าที่เขาต้องเป็นแบบนี้ก็เพราะว่าเขาอกหักจากซัมเมอร์และก็ชอบโดนเพื่อนแกล้งอยู่เป็นประจำ มันจึงทำให้เขาเก็บกดไล่ฆ่าคนเป็นว่าเล่น ไอ้ฆาตกรนั่นมันยังไม่ตายนะครับ มันตามมาที่บ้านของนายควิน แล้ววันนี้เขาก็จะจัดการฆ่าทุกคนให้ตาย และก็ขอย้อนเวลากลับไปในปี สองพันยี่สิบสี่ แต่ทว่าในขณะที่ทุกคนกำลังเถียงกัน เครื่องมันก็เริ่มทำงานอีกครั้ง เพราะลูซี่ได้เอาพลังงานเข้าไปใส่ และก็ตั้งโปรแกรมให้มันกลับย้อนเวลาไปในปี สองพันยี่สิบสี่ เหมือนเดิม ลูซี่กับไอ้ฆาตกรควินถูกเครื่องย้อนเวลานำตัวกลับไปในปี สองพันยี่สิบสี่ เหมือนเดิม คนทั้งสองนั้นพอได้ไปถึงไอ้ฆาตกรควินมันก็จะเก็บลูซี่อีกคน แต่ลูซี่นั้นเธอสามารถป้องกันตัว และก็ชิงฆ่ามันก่อนนั่นเอง กระบอกพลังงานอันนี้มันใช้ได้เพียงหนึ่งครั้ง เธอได้ค้นกระเป๋าของไอ้ฆาตกรแล้วก็พบว่ามันก็มีอยู่เหมือนกันอยู่หนึ่งกระบอก ก็คงเป็นเพราะว่ามันจะเอามาใช้หลังจากที่มันฆ่าซัมเมอร์ สุดท้ายลูซี่ก็เลือกที่จะไม่อยู่ในโลกของตัวเอง และเธอก็ใช้เครื่องย้อนเวลาอีกครั้ง เพื่อไปอยู่กับนายควินและก็พี่สาวของเธอในปี สองพันสาม เธอตัดทุกอย่างในโลกของเธอ และก็มาเริ่มต้นชีวิตใหม่ในโลกของอดีต และหนังเรื่องนี้ก็จบลงไปนะครับ หากมีข้อผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ด้วย แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ